ครับ สวัสดีครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นะครับ ชั้นม.2/2 กับชั้นม.2/4 ที่น่ารักทุกๆคนนะครับ เพราะว่าคุณครูสอนนักเรียนอยู่ 2 ห้องนะครับ สาระเพิ่มเติมม.2 ถ้าม.3 นี่จะสอนครบทุกห้องเลยนะครับ ทั้ง 4 ห้อง เปิดที่ม.2/2 2/1 กับ 2/3 นักเรียนครับ ครูประจำชั้นส่งไปให้ดูด้วยก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนักเรียนชั้นม.2/1 กับทับ3ด้วยนะครับนะกับทับ3ด้วย วันนี้นะครับลูกเป็นวันที่ 4 วันที่ 4 นะครับ วันพุธที่ 4 สิงหาคม พ.ศ. 2564 นะครับนะครูทำคลิปส่งนักเรียนดูเป็นคลิปที่ 2 นะครับ เพื่ออธิบายการลบพหุนามนะครับ ถ้าทันก็จะเป็นการบวกสักข้อหนึ่งด้วยนะลูกนะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะลูกสำหรับใบงานครั้งที่ 4 นะครับ นักเรียนเปิดหน้าสุดท้ายเลยคือหน้าที่เท่าไหร่ลูก หน้าที่ 6นะลูกนะ วันนั้นครูได้แสดงให้นักเรียนดูไปข้อหนึ่งแล้วใช่ไหมคือข้อที่เท่าไหร่ลูก คือข้อที่เท่าไหร่ครับ คือข้อที่ 1ใช่ไหมครับลูก นักเรียนเปิดขึ้นหน้าที่ 6 เลยนะลูกนะ ครูจะเริ่มทบทวนใบงานของลูกเลยเผื่อที่ใครยังทำไม่ได้ อาจจะกลุกกลักนิดหนึ่งนะลูกนะเพราะว่าครูต้องมือหนึ่งถือโทรศัพท์อีกมือหนึ่งก็จับปากกาเพื่อจะเขียนให้ลูก คุณครูขออธิบายข้อที่ 2 ก็แล้วกันนะลูกนะการลบครูก็จะเขียนเลยลูกว่า3อะไรลูกครับ 3y ยกกำลัง 2 จากโจทย์ใช่ไหมลูก เป็นไงลูกลบกับ 5y ใช่ไหมบวก 9เราเอามาลบกับลบ 6y กำลังสองนักเรียนดูตัวลบลบ 6y กำลังสองกับลบ 7เราต้องเปลี่ยนตัวลบเป็นเครื่องหมายตรงกันข้าม จากลบ 6y กำลังสองเราก็เปลี่ยนเป็นบวก 6y กำลังสองจากลบ 7เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นบวก 7นักเรียนตั้งพจน์ที่คล้ายกันให้ตรงกันนะครับค่าคงตัวก็ตั้งตรงกับค่าคงตัว y กำลังสองก็ตั้งตรงกับ y กำลังสองส่วน y ไม่มีใช่ไหมครับพจน์ที่เป็น y กำลังหนึ่งไม่มีนะครับไม่มีในพหุนามตัวลบนะครับพอนักเรียนเปลี่ยนพหุนามตัวลบเป็นเครื่องหมายตรงกันข้ามแล้วจับพหุนามทั้งสองมาทำไงกันครับ มาบวกกันเลยขีดเส้นใต้ใช่ไหมลูกเอาบวกกันบวกกันเลยลูกเอาเร็วให้คิด1นาทีให้คิด1นาทีลูก 9บวก7เป็นเท่าไหร่ลูกเป็น16ถูกไหม เป็นบวก16ใช่ไหมครับลูก ลบ 5y ไม่มีตัวบวกนักเรียนก็ดึงลงมาใช่ไหมครับลูกครับดึงลงมาได้เลย เป็นผลลัพธ์แล้วลูกเห็นไหมเป็นผลลัพธ์แล้วเห็นไหมครับลูก มาดู 3y กำลังสองบวกกับ 6y กำลังสองบวกเฉพาะสัมประสิทธิ์ข้างหน้า6กับ3บวกกันได้9 9อะไร 9y กำลังสองนะลูกนะอ้าวขีดเส้นใต้2เส้นเสร็จแล้วครับข้อนี้นักเรียนตอบเอาเองนะลูกนะตอบเอาเองเพราะฉะนั้นครูขอทบทวนนักเรียนที่ยังไม่เข้าใจอีกครั้งหนึ่งว่าการ อะไรครับลูกการลบพหุนามก็คือการเปลี่ยนพหุนามตัวลบ เป็นเครื่องหมายตรงกันข้ามเสร็จแล้วก็นำมาบวกกันเลยเข้าใจนะครับ ข้อที่3ทำเองครูจะยกข้อที่4ให้ดูอีกข้อหนึ่งนะครับเอาข้อที่4ครูจะเขียนแล้วอะไรลูก5 5อะไรครับ 5y กำลังสอง ลบ 2y ลบ6ใช่ไหมครับ เอามาลบกับลบ 3y กำลังสองลบ4เอามาลบกับลบ 3y กำลังสองนะครับลบ4นี่คือพหุนามตัวลบที่ครูชี้นักเรียนเห็นเนี่ยเราก็เปลี่ยนพหุนามตัวลบในข้อที่4เป็นเครื่องหมายตรงกันข้ามใช่ไหมลูกจากลบ 3y กำลังสองเราก็เปลี่ยนเป็น บวก 3y กำลังสองแล้วก็ตั้งให้ตรงกับพจน์ 3y กำลังสองตั้งเลย เปลี่ยนเป็นบวกแล้วเอาค่าคงตัวลบ4เปลี่ยนเป็นอะไรลูกเปลี่ยนเป็นบวก4เป็นบวก4นะครับลูกนะบวก4ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยแล้วก็เอามาบวกกันเลย พอเราเปลี่ยนพหุนามตัวลบเป็นเครื่องหมายตรงกันข้ามเราก็มาบวกกันได้เลยนะลูกนะเอาบวกกันได้เลยลูกข้อที่4บวกกันได้เลย4บวก4ลบ6ติดลบเท่าไหร่ลูกบวก4ลบ6เอาคิดให้คิดลูกให้คิดนะครับ บวก4ลบ6ถ้าครูพูดตามภาษาท้องตลาดลูกตามภาษาที่คนทั่วไปเข้าใจกันสำหรับนักเรียนที่เรียน จำนวนเต็มในชั้นม.1 มาไม่รู้เรื่องนะครับคำว่าบวก4ลูก ความหมายของบวก4ก็คือมีอยู่4ลบ6ก็คือใช้ไป6ก็แสดงว่า ไม่พอใช่ไหมครับไม่พอ ต้องติดเท่าไหร่ติดลบ2เพราะบวก4ลบ6ก็คือติดลบ2 มีใครไม่รู้เรื่องบ้าง ถึงตรงนี้แล้วนะ ลบ 3y ไม่มีตัวที่จะมาลบกันนะครับก็ดึงลงมาได้เลยลูก ลบขอโทษไม่ใช่ลบ 3y ลบ 2y ลูกครูตามองไม่ก็เห็นลูกขนาดใส่แว่นแล้วครับอ้าวต่อไป 5y กำลังสองบวกกับ 3y กำลังสอง5บวก3เป็นเท่าไหร่เอาคิดให้เวลา เป็น8ใช่ไหมลูกนั่นก็จะได้ตรงนี้ว่า8แล้วก็ตัวแปรแล้วก็ดึงลงมาด้วย y กำลังสองนี่คือคำตอบแล้วลูก นี่คือคำตอบแล้วนะครับนะคือคำตอบแล้วคือ 8y กำลังสอง ลบ 2y ใช่ไหมลูกลบ2นะครับ 8y กำลังสองลบ 2y ลบ2ใครที่ทำถูกแล้วแสดงว่าเก่งมากเลยข้อที่3ทำเองนะครับข้อที่3ทำเองอ้าวครูไปทบทวนการบวกนิดหนึ่งครูขอดึงกระดาษออกนะครับนะนักเรียนมาดูเปิดย้อนกลับไปหน้าที่5อ้าวหน้าที่5เมื่อกี้หน้าที่6นะครับอ้าวมาดู เอาตั้งแต่ข้อที่7เลยข้อแรกเลยลูกข้อที่7ข้อที่7โจทย์ว่าอะไร 8x ยกกำลังสองบวก xy ใช่ไหมลูกลบ 3x กำลังสอง y ใช่ไหมครับก็ตั้งตัวตั้งก็คืออะไรครับลูก8 8อะไรครับ8อะไรลูก 8x กำลังสอง บวกกับ xy ลบอะไรลูกลบ 3 x กำลังสอง y อันนี้วิธีบวกนะครับบวกหน้านี้วิธีบวกนะครับ บวกกับ 5x ยกกำลังสอง y ดูสิ x ยกกำลังสอง y อยู่ตรงไหน นี่อยู่ตรงนี้ก็ตั้งให้ตรงกับพจน์ที่ คล้ายกัน นะครับ 5x ยกกำลังสอง y เครื่องหมายเป็นบวก ลบ x ยกกำลังสองนี่ ลบ 1x ยกกำลังสองนั่นเอง ก็เขียนอย่างนี้แล้วก็ บวกกันเลยลูกบวกกันเลย บวกกันเลยนะครับ ได้คำตอบ บวก5มีอยู่5บาท พูดกันแบบบ้านๆกันเลยดูนะในช่วงสถานการณ์โควิดอย่างนี้ลบ3ไม่ใช่เอามาบวกไม่ใช่เอามารวมกันนะมีอยู่5ลบ3ก็คือจะใช้ไป3ลูก หมดไหมหมดเหลือเท่าไหร่ลูกเหลือแค่2ใช่ไหมลูกเพราะนั่นก็ใส่ตรงนี้เหลือ2ก็คือบวก2 x กำลัง 2y เข้าใจใช่ไหมลูก เก่งมากเลยนะครับเห็นไหมลูกอ้าว x y ไม่มีตัวบวกเห็นไหมลูกดึงลงมาเลยลูกดึงลงมาเลยบวก x y ใส่ด้วยลูก เห็นไหมครับลูก เห็นนะครับบวก x y หลังจากนั้นเหลือพจน์สุดท้าย นะครับอย่างนี้แสดงว่า 8x ยกกำลังสองบวกกับลบ1ไม่ได้เอามารวมกันเป็นลบ9นะครับไม่ใช่นะครับหมายความว่าลูกถ้ากูพูดเป็นเงินนะก็แล้วกันนะลูกนะมีเงินอยู่8บาท ใช้ไปเท่าไหร่ลูกใช้ไป1บาทลบ x ยกกำลังสองก็คือลบ 1x เขาไม่เขียนกันเลข1ลูกนะเขาเขียนลบเฉยๆนะครับนะก็คือลบ 1x กำลังสอง8ลบ1เหลือเท่าไหร่ลูกเหลือ7ใช่ไหมครับเหลือ7 7อะไร 7x ยกกำลังสองลูกนี่คือคำตอบลูกนี่คือคำตอบนะครับนี่คือคำตอบแล้วเพราะคำตอบของข้อที่เท่าไหร่ลูกของข้อที่7ก็คือ 7x ยกกำลังสองบวก xy บวก 2x ยกกำลังสอง y นะครับก็8ก็9ก็10 11 12ทำเอง นะครับครูยกตัวอย่างข้อที่13ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาล่ะครูจะเลื่อนกระดาษแล้วนะลูกนะทำคนเดียวสนุกจะตายไปลูกเนาะ อ้าวต่อไปทำคนเดียวนะครับมือต้องถือโทรศัพท์ด้วยลูกข้อที่12โจทย์ว่าอะไรลูก12ไม่ยกนะยกข้อที่13เลยลูกข้อที่13เลยลบ x ยกกำลังสองอ้าวครูจะเขียนแล้วลูกนะครูจะเขียนแล้วอ้าวลบ x ยกกำลังสองพหุนามตัวตั้งลูกลบ 4xy ดูตามไปเลยนะลูกนะ บวก 4y กำลังสอง พหุนามตัวบวก 3x ยกกำลังสองตั้งให้ตรงกันลูกตั้งให้ตรงกันไอ้ 3x ยกกำลังสองนี้ลูกก็เอามาตั้งให้ตรงกับ x กำลังสองบวก 3x กำลังสองไม่ต้องใส่ อย่างนี้หมายความว่าบวกไม่ต้องใส่เครื่องหมายบวกข้างหน้าลูกนะบวก 2xy ตั้งตรงกับพจน์นี้ น่าจะมีครบนะลูกเนาะข้อนี้มีครบทุกพจน์ ลบ y ยกกำลังสอง เช็คดูสิ ตรงกับเอกสารของนักเรียนไหมแล้วเอามาบวกกันลูก เอามาบวกกันนะลูกนะเอามาบวกกันด้วยดีเร็วๆด้วยดีลูกก็ที่13นะครับเอาบวกกันเลย พจน์จากพจน์หลังสุดเลย 4y กำลังสองบวก 4y ลบ 1y 4ลบ1เหลือเท่าไหร่ลูก4ลบ1ก็ที่13ลูกเร็วๆคิด4ลบ1เหลือ3เป็นบวกนะครับเหลือ 3y ยกกำลัง2ลบ4บวก2ลบ4บวก2มีอยู่2ใช้ไป4ติดลบไหมติดลบติดลบเท่าไหร่ลูกติดลบ2 x y อ้าวพจน์หน้าสุดเลย 3x ลบ 1x มีอยู่ 3 ใช้ 1 เหลือเท่าไหร่ลูก เหลือเท่าไหร่ลูก เหลือ 2 เหลือ 2x ยกกำลัง 2 นี่แหละครับ คือคำตอบลูก คือคำตอบนะครับ นี่คือคำตอบเสร็จแล้วนะครับลูก 2 ข้ออ่ะกูซูมไปใกล้ๆ นี่คือข้อที่เท่าไหร่ลูก 13 ตอบ 2x ยกกำลัง2ลบ 2xy บวก 3y ยกกำลัง2สำหรับเมื่อกี้ข้อที่เท่าไหร่ลูก ข้อที่ 7 นะครับนะ ตอบ 7x ยกกำลัง2บวก xy บวก 2x ยกกำลัง 2y นะครับ คนที่เข้ามาทีหลังช่วยดูคลิปให้จบแล้วจะได้ทำและได้คะแนนเต็มทุกคนนะลูกนะทำให้ครบทุกคนผิดบ้างหรือใครมีปัญหาสงสัยตรงไหน ก็ทักมาถามคุณครูในไลน์กลุ่มได้เลยนะครับลูกในไลน์ห้องนะครับสำหรับคลิปประจำวันนี้นะครับ วันพุธที่ 4 เดือนสิงหาคมนะลูก ปีพุทธศักราช 2564 คุณครูกิติขอจบเพียงแค่นี้นะลูกนะ ครับ สุดท้ายนี้ครูก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ